กลุ่มที่เป็น เรื่องของสคบนะครับใครที่เป็นธุรกิจขายตรงหรือการตลาดตรง นะฮะถ้ามีรายได้เกินกว่า1,800,000 บาทรบกวนไป ขึ้นทะเบียนกับสคบด้วยนะครับ อันนี้ ครับตอนนี้ปรับไปแล้วบางราย 180,000 บาทแต่ปรับไปแล้ว
ได้ยังไม่ถึง
ใครที่ขายของในออนไลน์ผ่านระบบออนไลน์นะอย่างเช่น Facebook Live อย่างเงี้ยครับเนี่ยต้องไปดำเนินการกันแล้วนะครับ ทีนี้ก็เป็นเรื่องของเราก็มีส่งเป็นรายงานการประชุมเมื่อครั้งก่อนไป นะครับ มีท่านใดที่จะขอแก้ไขจะสามารถแก้ไขได้นะครับ แล้วก็วันนี้เราก็จะสมัครสมาชิกกัน ทีนี้ก็เป็นเรื่องเร่งด่วนเรื่องเร่งด่วนนะครับที่ ท่านพาณิชย์จังหวัดก็ดีท่านผอ.อั๋นก็ดีท่านผู้ว่ารองสุภาพมงคลเนี่ยท่านก็เป็นห่วงใยว่า กระบวนการที่เราจะมีการเลือกตั้งเนี่ยอาจจะมีการเรื่องของการร้อง นะครับ ก็เลยมานั่งไล่ทีละหัวข้อหัวข้อนะครับ ก็มาดูว่าเรื่องหนึ่งเรื่องข้อบังคับที่เราประกาศออกไปปรากฏว่าข้อบังคับเราเนี่ย ไม่ได้ยกเลิกข้อบังคับเก่าเนี่ยอันหนึ่งอาจจะต้องปรึกษากับท่านผอ.อั๋นเนี่ยจะทำอย่างไร นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของ
พี่โจ๊กคะรบกวนปิดไมค์ด้วยค่ะ
แล้วคนติดไมค์ นะแล้วก็ประกาศด้วยเขาจะเป็นคนนับคะแนนให้เราเรียบร้อยเลยแล้วก็ประกาศออกมานะครับแต่ตอนที่เราจะเริ่มตรงนี้ก็คือเรื่องของประธานนะครับที่คนที่สมัครคนที่ เสนอถูกเสนอมาเนี่ยจะต้องมาเขาเรียกนะแสดงวิสัยทัศน์ของตนเองเนี่ยให้เวลาประมาณ10 นาทีต่อหนึ่งท่าน เราก็คาดการณ์ว่าจะมีสักประมาณสัก 3-4 ท่านนะก็จะใช้ประมาณเวลาประมาณสัก จากบ่ายโมงครึ่งก็จะสิ้นสุดประมาณสักบ่ายสองพอหลังบ่ายสองเนี่ยก็จะให้ทุกคนเนี่ยพัก แล้วก็ไปคุยกันเองนะเข้ามาลงคะแนนว่าจะให้ใคร แล้วเราก็จะปิดกันตอนประมาณ 15 นาฬิกา นะครับให้เวลาก็บ่ายสองถึงบ่ายสามนะก็คือชั่วโมงหนึ่งในการลงคะแนน นะครับใครจะลงคะแนนแล้วอยากจะฟังก็อยู่ใครไม่อยากฟังก็กลับ เพราะว่าคนที่จะนับคะแนนก็คือ3ท่านนะครับก็คือคณะกรรมการที่ถูกเลือกมา3ท่านแต่เราไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับเพราะเราไม่รู้เลย
คือสามท่านเนี้ยทาง
ตั้งต้องเป็นสมาชิกสามัญเท่านั้น นะครับ อันนี้คือเมื่อครั้งก่อนที่ประชุมนะครับอันที่สองก็คือสมาชิกที่เป็น ที่มีของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเนี่ยมีแล้วก็ให้เรามาเช็คว่ามีท่านใดที่ยังไม่มีชื่ออยู่นะครับให้เราเนี่ยส่งชื่อให้ท่าน นะครับเพื่อท่านจะได้เอามาประกาศเป็นสมาชิกของ ทางบิสคับ